สวัสดีค่ะ บ่ได้ถ่ายนานค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้ หลานชายตัดให้ค่ะ อีกเครือหนึ่งล่ม ถ้ามันแก่นี่มีกระรอกนะพี่น้องเนี่ย เรามาจอบ สะเดาค่ะพี่น้องเนี่ยแซ่บแซ่บต้นเนี่ย เห็นไหมคะ ดอกเป็นขาวๆเลย บักม่วงก็เริ่มออกดอกค่ะ จักสิติดหรือบ่เด้ ต้นนี้บักม่วงเบา ปีที่แล้วดกดก บักม่วงแซ่บไม่หน่อย มันสิมีบักม่วงกินส้ม บักม่วงกินหวาน ปีที่แล้วต้นนี้ดกแฮงเนี่ย เห็นบ่ เริ่มติด เริ่มมีไอ้ ไอ้หน่วยน้อยๆล่ะ แต่ว่าถ้าฝนบ่ห้ามลงมาก็สิบ่อันนั้นบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ติดลูก ต้นนี้ฟ้าลั่นค่ะ ต้นนี้มันพันธุ์อีหยังพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่ๆค่ะ มันบ่แม่นเขียวเสวย แต่ว่าหังแม่น้อยยังจื่อพันธุ์มันบ่ได้เนาะ หังเป็นประเภทบักม่วง บักม่วงกิน กินสุกแล้วแซ่บจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง อากาศดีดี อากาศดีนี่คือมันเย็นดีนะคะ เย็นแบบบ่ลมนะ สุดเทื่อนี่ยามหนาวนี่มันสิลมเนาะ ปีนี้บ่ลม อากาศเย็นสบายค่ะ อ่ะ เสียงนก มันก็อยู่เป็นชุมชนคือกันได้นกก็ได้ ให้เพิ่นตัด นี่ค่ะ ให้หลานชายตัดนี่ให้ค่ะ อันนี้อ้อยปุ๋ยละเขียว เขียวดีนะคะ ให้พี่กี้มาตัดให้ค่ะ ไอ้ตัด มันแห้งอยู่แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าหญ้าที่มันเป็นเครือนะคะ เวลาเราย่างแล้วมันสิของขา ก็เลยว่ามาตัดให้แม่หน่อยแหน่ ยามมื้อแลงมาย่างลงมากับทุ่งนาค่ะ มาออกกำลังกาย หลังจากนั่งเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ นั่งทำงาน เนี่ย เวลาเราย่างมันก็สบายเดะพี่น้อง มันบ่ของขา ว้ายแถวนี้คือบ่เกิดปานใดน้อข้าว คือมาฮ่องมาแฮ่งแท้ แต่ว่าฝั่งทางนี้บัดงามงามเนี่ย มันถูกแดดบ่หึ เห็นบ่เรามาตัดอีก มันก็สิมีหญ้าเนเปียเหลือแหน่อยู่นะคะ พี่กี้เลาก็ตัดไปให้งัวเลา เนี่ยของมาข้างล่างมันสิเป็นรกๆค่ะพี่น้อง แม่น้อยก็เลยให้พี่กี้ตัดให้ เพราะว่ายามฝนมามันสิบ่ได้รกแรงนะคะ แต่ก่อนนี่ข้างล่าง ข้างล่างแถวนี้ต้นไม้บ่ทันได้ใหญ่เนาะ ใบไม้แห้งก็สิบ่หลาย พอปีนี้เริ่มใบแห้งเริ่มหลาย ปีหน้าเลาสิบ่เกิดนะคะหญ้า เอามาเบิ่งข้างล่างนำกันค่ะ เราเอารถสุกพ่วงอันกับมอเตอร์ไซค์ลงมาข้างล่างเลยค่ะ ข้างล่างนี่สิเป็นห้วยนะคะ ข้างล่างนี่อากาศดี เป็นตาเฮ็ดกระท่อมปลายนาอยู่เด้อพี่น้อง พี่กี้ อืมพี่กี้หญ้าคืองามแท้ เนี่ยเกี่ยวไปให้งัวได้อีกหลายเลย มึง มันคืออันนั้นลงเถอะพี่กี้เอ้ยเป็นตาเอาอันนั้น มันต้องให้พี่บิวมาซอยดึงเนาะลูกเนาะ งาพอกมันตกลงมาเนี่ย โอ้มันหักลงมาเนี่ย โอ้ยต้นแดงต้นเนี่ย ว่าอยู่มันสูง แต่ว่าลำต้นตรงดีดี มีลีพร้อมค่ะ